แล้วก็เราก็เสียบ power plug เรียบร้อย เวลาใช้งานเราก็เปิดตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวนี้ก็จะทำงานพร้อมกันเลย ในกรณีกลัวเผื่อลืมเปิดตัวนี้ เดี๋ยวหัวจะพัง อ่าต่อไปเราก็จะมาการเลือกว่าเราจะเชื่อม งานประเภทไหนเป็นเหล็กสแตนเลสมิเนียม ถ้าเป็นมิเนียมก็จะเป็น เอ ซี เอ ซี คือตัวนี้ครับ แต่ถ้าจะเป็นเหล็กสแตนเลสก็จะเป็น ดี ซี ลบ แต่เราต้องปิดเครื่องทุกครั้ง แล้วก็ค่อยหมุน อ่า เราต้องปิดเครื่องทุกครั้งแล้วก็หมุนสมมติถ้าสมมติเราจะไปเชื่อมสแตนเลสเหล็กสแตนเลสปุ๊บจะเป็นตัวนี้ แล้วก็เปิดเครื่อง ก็คือเราต้องปิดเครื่องทุกครั้งเพราะว่า ข้างในมันเป็นหน้า contact เวลาเราไม่ปิดเครื่องปุ๊บเราหมุนไปปุ๊บมันจะ เปลี่ยนประสาทไปปุ๊บไปชนกันก็เกิดประกายไฟการ arc มันก็สะสมไปเรื่อยๆ ก็อาจจะพังได้นะครับด้านใน อ่า ตอนนี้เราจะเชื่อมอลูมิเนียมแล้วก็ปรับเป็นที่ตัวนี้ แล้วก็เปิดเครื่อง แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็จะเป็นหน้าปกติ อ่า ทีนี้เราจะมาเลือก process แถวแรกจะเป็น process การงานเชื่อม มันจะมีไฟฟ้ากับติ๊ก ถ้าเป็นไฟฟ้าปุ๊บ เราต้องเอาไฟขึ้นให้หมด ถ้าเชื่อมไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยน หัวตัวนี้ออกกลายเป็นหัวเชื่อมแทน กาวก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาเลือก ว่าจะเป็น ดี ซี บวก เอ ซี ดี ซี ลบ เชื่อมไฟฟ้าเชื่อมได้หมดนะครับ แล้วก็หมุนไปเลย แต่หลักๆทั่วไปเขาจะแนะนำให้เป็น ดี ซี บวกมากกว่าถ้าเชื่อมไฟฟ้า อ่า แล้วก็ หมุนไปเลย ก็ปิดเครื่องก่อนแล้วก็หมุนไปเลย แล้วก็ให้ไฟโชว์ข้างบนให้หมด อ่า ตอนนี้เราจะเชื่อมตัวนี้ เชื่อมติ๊ก เชื่อมอาร์กอน เรากดไม่ลงนะครับ เราต้องเอาตัวนี้ลงก่อน
อ๋อ
ปึ๊บ ปิดมาเป็นที่ผ้ารีโมทก่อน แล้วก็เลือกตัวนี้ ให้ลงมาเป็นที่ติ๊ก ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น panel panel คือปรับที่หน้าเครื่อง ไฟออกเท่าไหร่ก็ตามนั้นครับ ออก เก้าสิบ ก็ เก้าสิบ แต่ถ้าเป็นโหมดรีโมท เราต้องมีพวก push control หรือ hand switch สมมติเรามีคอนอ่ารีโมทปุ๊บ เราตั้งที่นี้ เก้าสิบ เรามีเหยียบเหยียบเท้าเหยียบ เหยียบสุดก็ เก้าสิบ แค่นั้นเอง ตอนนี้เราไม่มี เราไม่มีเราก็ปรับเป็นที่ panel panel ตัวบน ส่วนตัวถัดมาจะเป็น output มันจะเลือกได้ทั้งสามอย่างเลยนะครับเป็นติ๊ก นะครับ ก็คือโหมดแรก ไฟจะออกเลย สำหรับเขี่ย แต่ถ้าเชื่อมอลูมิเนียมเนี้ยมันจะเขี่ยไม่ได้ แบบไม่ต้องใช้สวิตช์ตัวนี้
จะได้ใช้เอง
อ่า มันก็จะ ได้แบบเคลียร์แต่เรา เอ ซี เราเขาเขาจะไม่ยอมให้ใช้ อ่าโหมดต่อมาก็จะเป็น Single Hole ก็คืองานเชื่อมยาวๆ งาน auto กด ปล่อยคือกดเชื่อมปล่อยแล้วก็ประคองหัวอย่างเดียวเติมลวดเชื่อม เวลาหยุดก็กดอีกครั้งปล่อยก็ดับ อ่า นี่คือ auto ส่วนโหมดนี้จะเป็น งานแบบ manual แบบแพ็คติ๊กเชื่อมไปปล่อยก็ดับ อ่าโอเคครับ ตัวนี้จะเป็น manual ธรรมดา บังคับที่มือเรา เราปล่อยเมื่อไรก็ดับ แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นงานเชื่อมงานยาวๆ กดปล่อยเชื่อมเลยทีนี้เติมลวด เวลาหยุดก็กดอีกครั้งปล่อยก็ดับนะครับ ปกติใช้ตัวนี้ใช่ไหมใช้แบบกดแค่ตลอด ปล่อยก็ดับ โอเค ก็คือใช้โหมดนี้ ส่วนโหมดตัวนี้ มันจะบังคับ ถ้าเป็นเชื่อม เอ ซี ก็จะบังคับให้เป็น continue เลย ก็คือ high frequency ออกตลอด มันจะดังแป๊ด ไอ้ตัวเนี้ย ความถี่ตัวเนี้ย มันไปไปลอกลอกผิว อ่าลอกฟิล์มที่เคลือบมากับมีเนียม
ชิ้นงานชิ้นงาน
เพื่อให้เกิดหลอมละลายได้เร็วขึ้น ก็คือต้องใช้ continue ตลอด ก็คือ high frequency ก็คือ เอช เอฟ ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวบน มันจะออกแค่ปึ๊กเดียวสำหรับเชื่อม ดี ซี ลบ อ่า ถ้าเราปรับมาโหมดนี้ ตัวนี้จะกระโดดกระโดดมาโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือเชื่อม ดี ซี ลบ เป็นหัว เป็นติ๊ก อ่า เชื่อมเหล็กสแตนเลส ตัวนี้จะกระโดดมาอัตโนมัตินะครับ มันจะ ของใครของมันอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเป็น เอ ซี ปุ๊บ ก็จะกระโดดมานี่เลยนะครับ เผื่อมีคนมากดเล่น ก็ต้องเอากลับมาให้เป็น continue
เออ
อ่าครับ มันจะโดด auto เลย แต่ถ้าในกรณีเผื่อมีใครมากดเล่น อาจจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะเชื่อมไม่ได้นะครับ ถ้าเชื่อมเป็น เอ ซี เราต้องดูดีๆว่าทำไมมันเชื่อมไม่ได้ แล้วมาดูตรงนี้ด้วย ต้องดึงมันลงมา แล้วก็พร้อมเชื่อมเลย กระแสไฟก็ตามตามเราเลย อ่าส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น เอ ซี Balance ที่สอนวันนั้น เอ ซี Balance ก็คือ ถ้าอยู่เลขสี่ มันจะซึมลึกเท่าๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือ balance อยู่เลขสี่นะครับ ถ้าเราปรับจากเลขสี่ลงมาหาเลขศูนย์ ตัวเนี้ย แนวก็จะ บานใหญ่ บานออกแนวใหญ่ครับ
กว้าง
การซึมลึกซึมลึกอ่ะจะนิดเดียวไม่เยอะ
จะน้อยจะลึกน้อยแต่อ่าความกว้างของแนวจะกว้างมากขึ้น
อ่าใช่ครับ แนวอ่า แนวเชื่อมจะกว้างการซึมลึกจะน้อย
จะไกลมันจะน้อย
ครับ
อ่าครับผม แต่ถ้าจากเลขสี่มาหาเลขสิบเยอะๆนะครับ
มีน้อย
แนวจะบีบลง
แนวน้อย
แนวจะบีบเล็กลง
แคบลงแล้วก็ซึมลึกจะเยอะนิดนึง
ไฟจะเยอะ
มากขึ้น
อ่าก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนก็ลองตั้งดู แต่หลักๆก็จะตั้งไว้ที่เลขสี่ก่อนแล้วกันแล้วก็ลองเล่นดูว่ามันต่างกันยังไงมันจะเหมาะกับงานเราไหมประมาณนี้ครับ
อันนี้ตัวนี้จะเป็นข้อดีของ
ลองตั้ง
mirror ครับผมที่จะเป็นการเปิดผิวของตัวอลูมิเนียมด้วยครับผมในการเน้นความซึมลึกนะครับผมครับ
อ่าใช่ครับ ส่วนตัวถัดมาก็เป็น post flow post flow คือแก๊สออกช่วงสุดท้าย เราก็ ตั้งไว้อยู่ใน range เก้าแล้วกัน พอช่วงสุดท้ายเรา เวลาเราหยุดเชื่อมปุ๊บ เราก็จะพึ่งดึงหัวออก ก็แช่ไว้สักวิสองวิก่อน
แช่ไว้ก่อน ให้มัน
เพื่อไม่ให้อากาศภายนอกมันเข้าไปเร็วเพื่อจะทำให้เป็นตามดหรือรูพรุน อ่า ตั้งไว้ประมาณเก้าก็ได้ครับอ่าเรากดไว้
ไม่ไม่ได้ออกมา
พอปล่อยปุ๊บ นะครับ
อ๋อ
เก้าวินับเลยครับ จนถึงเก้าวิก็ลงมันเองอ่าลงละ
อืม
ก็คือตัวนี้ก็คือแก๊สออกช่วงสุดท้าย
ก็คือผม
ส่วนพี โฟร์ พี โฟร์ ก็เดี๋ยวจะตั้งให้ดูอีกทีนึงมันจะมีอยู่ ก็โอเคฝั่งฝั่งฝั่งนี้หมดแล้ว ส่วนมาฝั่งนี้ มันจะแถมขึ้นมาจะเป็นเพา ตอนนี้เราปิดเพาไว้อยู่ ถ้าเราเปิดคือ on ปุ๊บ เราต้องมาหาค่าไฟเองอีกทีนึงว่า จะให้ไฟหรี่เท่าไรความถี่เท่าไร การอัดไฟอยู่เท่าไรนะครับพวกนี้ครับ อ่าสมมติเราตั้งไว้ตรงนี้ ที่หนึ่งร้อยแอมป์ อ่าหนึ่งร้อยแอมป์ อ่าเขาเรียกว่า background background amp ก็คือ
ขาว
ไฟหรี่จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวนี้
อ๋อ
ถ้าสมมติเราตั้งที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็จะเป็นยี่สิบ
อันนี้แยกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่าก็คือเป็นไฟหรี่ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ จะเหลืออยู่ยี่สิบส่วนตัวนี้ความถี่ ความถี่กี่เฮิร์ตซ์จาก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองห้า อ่าตอนแรกสมมติเราเอาหนึ่งก็กะเอาใน range หนึ่งมันก็จะออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ถ้าเราเพิ่มเยอะขึ้นก็ปึ๊บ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 มานะครับอันนี้ก็คือความถี่ส่วนตัว peak peak time ตัวนี้ก็คือเป็นไฟอัด เป็นเปอร์เซ็นต์เวลาให้กระแสตัวนี้ร้อยแอมป์อ่ะ อัดไปนานเท่าไหร่ก็คือตัวนี้ อ่าสมมติเราตั้งที่ห้าสิบ ก็คืออัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลา สมมติสิบนาทีมันจะอัดห้านาที หรือห้าวิก็เออสิบวิก็ได้ ก็คือมันจะอัดไปห้าวิเหลืออีกห้าวิก็จะเป็นไฟ drop เป็นห้าวิ แล้วสามตัวความถี่จะคุมอีกทีนึงว่าให้ออกเร็วออกช้าได้อีกทีนึงนะครับจะงงนิดนึงนะ ต้องลอง
ไม่ได้นิดนึงนะ
ถึงถึงจะถึงจะเห็น แต่นี้สามารถ
เดี๋ยวลองเอาชิ้นงานมาลองให้ดูก็ได้ครับ
เราชิ้นงานลองลองให้จะมองจะให้รู้ว่าเผื่อไปเจองานที่งานท่าราบ
จะ อ่าปรับ
เราก็จะเติมตอนที่มันอัดปื๊ดปื๊ดอัดแล้วก็เติมอัดเติมอัดเติมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันก็จะสร้างเป็นเกรดให้เรา
ใช่
ส่วนมากตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับพวกงานบาง งานที่บาง
หรือว่าโชว์แนวเชื่อมให้เป็นเกล็ดให้มันสม่ำเสมอครับผม
มันจะมีอ่า แล้วก็โชว์เกล็ด ใช่พวกงานบางก็คือมันจะอัดแล้วก็เย็น อัดแล้วก็เย็น
ครับ
มันจะไม่สะสมความร้อน อืมนั่นแหละครับ
ไม่อัดความร้อนยาว
ใช่
ครับ
อ่า ส่วน โอเคครับผมปิดตัวนี้ก่อนนะ ส่วน พี โฟร์ พี โฟร์ ปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็กดตัวนี้ไว้ กดค้างไว้นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะ ให้มันขึ้นคำว่า shell ก่อน อ่า เอส อี แอล ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นี่ก็คือมันจะออกกดสวิตช์ปุ๊บแก๊สจะออกก่อน ศูนย์จุดสอง วิแป๊บเดียวแหละ แล้วก็ไฟออกตาม เราอยากจะได้เยอะ เราก็กด อันนี้ก็คือเป็นตัวไล่อากาศที่จุดที่เราจะเชื่อมก่อน ให้มันไล่ออกไซด์ออกซิเจนออกไปก่อน แล้วไฟถึงจะออกตาม แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ศูนย์ศูนย์เท่ากัน ทั้งไฟทั้งแก๊สออกพร้อมกัน มันอาจจะเป็นแนวดำ เป็นตามด อ่า ตัวนี้ครับ มันจะถึงห้า
มีออกซิเจนมาในแนวเชื่อม
ห้าจุดศูนย์ แล้วก็เริ่มศูนย์ศูนย์ ปกติเราจะใช้อยู่ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสี่ ก็ไล่อากาศก่อนในแนวที่จะเราจะเชื่อม ไล่ฟุตแล้วก็ไฟถึงจะออก ไล่อากาศให้ออกก่อน มันก็จะดีไม่ทำให้แนวดำแบบเป็นตามด
ตัวนี้คือไล่อากาศว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ครับ แต่ถ้าเราเยอะเรากดปุ๊บมันก็แก๊สออกฟูดไฟถึงออกตาม ถ้าหนึ่งวิก็นาน ก็ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสี่
โอเค
อ่าพอพอพอเราเลือกได้แล้วเรา ศูนย์จุดสอง นะ เราปิดเครื่อง มันก็จะจำให้แล้ว เราเปิดเครื่องใหม่
จะขึ้นนี่ตลอดใช่ไหม
ใช่ก็ ศูนย์จุดสอง ก็กดปุ๊บมันจะออกปุ๊บเดียวก็ไปตาม ลองดูได้ ถ้าอยากจะลองดู อ่าเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวขอชิมเดี๋ยวขอชิ้นงานกันเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ให้ดู
ทิ้งงาน